ไปดูหน้าดูหน้า
หน้าก่อน
หนูไม่สอน
มีใครบ้างดูใคร
ดูหน้าก่อนยังแจ่มอยู่เลย
สวัสดีครับลูก ทำอะไรกันนะลูกเนี่ย ทำอะไรกันนะลูก โอ้โหเอาไหนใครจะเป็นตัวแทนอวยพรให้พวกการไฟฟ้าหน่อยสิลูก
เอาลูกบอลมาถึงนี่แล้วเหรอเนี่ย
ถึงแล้ว
เร็วจัง
ชอบเตะครับ
เอาชอบเตะเตะพวกลุงนี้ใช่ไหม
เตะฟุตบอล
อ๋อต้องพูดให้เคลียร์ให้จบสิลูก
วอลเล่ย์บอลตรงไหนเนี่ย
อะไรผู้หญิงก็เตะเหรอ
ไม่ค่ะตีวอลเลย์
อ๋อเตะบอลเล่อย่างเดียว
ตี
โอ้ตี เอามาหันหน้ามานี่สิลูกหันมายืนถ่ายรูปดีๆที่เดี๋ยวจะส่งมาให้ เดี๋ยวพอลุงชูมืองี้ปุ๊บเฮ้อย่างงี้นะ ยัง ใจเย็นแป๊บหนึ่ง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  เฮ้ยมีเด็กหลังมาที่หลังด้วย เอาขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบ ขออีกรอบ อ่ะ นับดิมีคนนำดิมีคนนำ ใช้ได้จะได้เสียงใช้ได้ อีกถอยไปอีกอ่ะใครอยากถ่ายเข้าไปลูกถ่ายเข้าไปเลยเข้าไปเลยถอยมาถอยมา
เฮ้ย
ถ่ายเข้าไปให้หมดลูกเข้าไปให้หมดเลย
เอ้า
เข้ามาที่ลูกเข้าไป
ไหนวะเนี่ย
เก็บไว้ก่อนลูกเข้ามา
เข็ม เอ้าเฮ้ยกล้องไปไหนวะเนี่ย
เข้ามาให้หมดลูกเข้ามาเลย
กล้องไปไหนเนี่ยมาแล้ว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 
เดี๋ยวพอลงแล้ว1 2 3ปุ๊บชูมือนะ อันนี้นี่ลงหน้า
เฮ้ย เอาหัวมาสุมกันหน่อยดิ
ไอ้หัวสุม
หัวสุมหน่อยเลยหัวสุมหน่อย
เดี๋ยวมันจะอยู่เฉยๆก่อนนะกล้องมันหนีอยู่เฉยๆกล้องมันหนี
กล้องมันหนีซะแล้วไอ้กล้องมันหนีนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาแลบลิ้นแลบลิ้น
แลบลิ้น
แลบลิ้นได้ไหมเนี่ย
แล้วไงต่อ
mini heart
mini heart เป็นป่ะ mini heart เป็นไงวะ
นิ้วดิ
เฮ้ย มันใช่เหรอเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่
ยังไง
อย่างงี้
เฮ้ย
อย่างงี้
นี่
แล้วกำปั้น
โอ้ยกำปั้น
ยอดสุดยอด
กำปั้นทำไรเฮ้ยกำปั้นมันโชว์นิ้วเฮ้ยไม่ใช่
ปั้นเอา
แล้วเฮนะใครนับใครนับ
ใครจะนับ
1 2
1 2เยี่ยม good
Goodbye goodbye Bye see you again ได้ไหม
รถหลบรถลูกหลบรถไปขึ้นรถกันแล้วเขาหนีเราหมดแล้วเนี่ย
ไม่รุ่นนี้ไม่กลัวแดด
เขาหนีเราหมดแล้วไป
เลยนั่งเลย นั่ง
มองกล้องฝั่งนี้นะครับ มองกล้องครับ รบกวนครับ ชูไลท์ด้วยครับ ชูไลท์ทุกคนครับ 3 4สวยครับ ขอร้องเฮพร้อมกันและชูมือครับ1 2 3เฮ ขอบคุณครับ
ก็เมื่อกี้ถาม คุณครูใหญ่ว่าอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เท่าไหร่